ยกโซ่เนี่ย ปลาช่อนปลาไหล ครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ ขอสวัสดีนักตกปลาทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่โคราชครับ เอ้า พี่น้อง ขับรถผ่านมาว่าจะลงอ่างเนี่ย อ่างนี้นี่ นี่ ใกล้ๆ เนี่ย ดูนะ เจอเห็ด นี่แหละปลาอ่างบ้านผมครับ ที่ว่าผมมาเก็บเห็ดคลิปก่อนแล้วครับ เห็ดคอกไข่ สองดอกแล้ว เมื่อกี้ตรงนี้ดอกหนึ่งเนี่ย สองดอก สองดอก <laughs> จะได้ตกปลาไหมเนี่ย เดี๋ยวเดินดูสักหน่อยครับ เนี่ยอ่างอยู่ไกลๆ เนี่ย เหลียวเห็นไกลๆ ขาวๆ เนี่ย ก็ได้เพิ่มมาอีกครับ นี่ เห็ดคอกไข่ เดินหาแป๊บเดียวแถวๆ เนี่ย เนี่ย ใกล้ๆ เนี่ย ไป พาพี่น้องไปหาตกปลาดีกว่าครับ เดี๋ยวไม่ได้ตกปลาครับ <laughs> เห็ดมันล่อใจ โอ้ ไหนนาง ยกโซ่เนี่ย ปลาช่อนปลาไหล ไป เดี๋ยวเราจะหาที่ลงก่อนครับ เดี๋ยวผมว่าจะลองเทปลาช่อนดูก่อนครับ ฝนตกเมื่อคืนนี่ เผื่อไอ้ปลาช่อนมาเล่นน้ำแถวเนี้ยครับ บริเวณนี้น้ำตื้นๆ เนี่ย เป้าหมายวันนี้จะมาตกปลากระสูบครับ แต่ไม่เห็นน้ำแล้วนะ มันน่าตกปลาช่อนคือ ปลากระสูบขึ้นอยู่นู่น เดี๋ยวเรามาตีกระสูบต่อครับ เมื่อกี้ปลาช่อนตีแล้วมันเงียบๆครับ หมายสวยมากครับ ฝนตกใหม่ๆแบบนี้ผมว่าน่าจะเวิร์กนะปลาช่อน เดี๋ยวลองกระสูบอีกสักหน่อยก่อน ลองหลายๆอย่างครับ ก็เหมือนเดิมครับ สปินทำเอง ตามนี้แหละ แต่ว่าหมายผมมันรกมากวันนี้ มันเป็นบัวครับ บัวหลวงขึ้นมาเต็มเลย แล้วก็มีจอก รู้สึกว่าน้ำเงียบมากเลยอะ ไม่มีปลาขึ้นเลย ปกติปลากระสูบเช้าๆอย่างเงี้ยมันจะขึ้นนั่นดีเด้ ขึ้นน้ำดี หาเล่น หากินปลาน้อย ย้อนแสงไหมเนาะเนี่ย บัวหลวงกำลังขึ้นเพียบเลย ถ้าขึ้นตรงนี้เต็มทุกจุดนี่ผมไม่มีที่ตกปลาเลยเนี่ย เพราะมันเป็นเวิ้งอยู่นี่ มันไม่มีหญ้า เอาแล้ว ติดใบบัวแล้วครับ วันนี้ผมก็ใช้คัน 10-20 มาครับ คันแข็งหน่อยครับ มันอ่อนก็ตียาก มีเสียงปลาช่อนอยู่ด้วยในป่านะ เดี๋ยวลองดูก่อน ถ้ามันก็เปลี่ยนแผน เฮ้ยเอาแล้วเว้ยเอาเฮ้ย เอาเฮ้ย กระสูบตัวแรก นี่มาแล้วมาแล้ว เออมันต้องอย่างนี้สิครับ ตัวแรกมาแล้ว ขังไว้ตัวแรก เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว แต้มที่สองครับ มาแล้วครับแต้มที่สองกระสูบตัวสวยๆครับ ตัวขนาดนี้นะ ก็โอเคนะ บ้านนอกเราถ้าตัวขนาดนี้ไม่เอาก็ไม่รู้จะว่าอย่างนั้นแล้วเนาะ <laughs> อ่ะลุยต่อ เอ้ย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  เอาโอ้ตัว มากินใกล้ๆเนี่ย โอ้โหเต็มลำเลยครับพี่น้องกลืนเลยครับ กลืนเลย เอาเอาเอาปลาปลา ปลาครับปลา กินไก่เถอะ มาแล้วมาแล้ว มามามาชุบ มาอีกแล้วครับ ปลากระสูบก็ไม่กินหรอกพี่น้องเอ้ยผมย้าย3 รอบแล้ว เนี่ยหมายอย่างเงี้ยตกปลาช่อนสวยเลย มันมีหญ้ามีหยังพร้อม แต่ว่าผมตีเลยมันบ่กินครับบ่กัดเลย ทั้งที่ปลาช่อนขึ้นบุบบับบุบบับอยู่ข้างฝั่งเนี่ย หมายสวยครับหมายสวย ปลาช่อนก็เยอะ แต่ว่ามันไม่กิน อันนี้ เขาปล่อยปลาด้วยครับพี่น้อง เขาปล่อยปลาไว้ทั้งเทศบาลปล่อยปลาเป็นพวกปลาตะเพียนปลานิลครับปลายี่สกนวลจันทร์ ห้ามลงตะข่ายตกได้ แต่ว่าหากินได้เฉพาะในหมู่บ้าน บ้านอื่นหากินไม่ได้ ไปพาพี่น้องเปลี่ยนแผนครับ ผมกลับบ้านแล้วครับพอดีผมจะพาแม่ไปหาหมอ เดี๋ยวจะพาแม่ไปหาหมอครับ มาถึงแม่บ้านเพิ่นไปหาขี้เหล็กมา นี่ขี้เหล็ก เดี๋ยวมาดูเมนูครับแล้วทำกับข้าวกินกันแล้วพาแม่ไปหาหมอ ได้มา4 ตัวก็จะย่าง4 ตัวนี่แหละครับ แล้วก็มีเห็ด เดี๋ยวจะล้างเห็ดตัวนี้ต้มครับ ต้มตำน้ำพริกเอาเจาะ ไป พอดีบ้านผมอยู่ติดถนนนะครับรถเยอะมาก บางทีก็นอนไม่หลับคุยกันไม่รู้เรื่อง <laughs> รถมันเยอะ นี่ ดังแล้วครับพี่น้อง มีเสียงเพลงด้วยต้องเปิดให้แม่ฟังตลอด หอมบ่พี่น้อง แล้วใส่น้ำปลาร้าจักหน่อยครับ พอโซเดียมเยอะ มาเด้อครับพี่น้องบัดนี้เลี้ยวแล้วมื้อนี้เมนูน้ำพริกหลายอย่างพี่น้อง มีหน่อไม้ต้มครับยอดกฐินครับ พริกผง กระเทียม อันนี้ซุปเห็ดครับตำเห็ดนั่นแหละแล้วก็นี่มีน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกกะปิ ทอดหมู นี่ที่เราหาได้ ไข่น่าจะเต็มท้องนั่งลงพี่ดู
ทำไงทำไง
ท้องมันใหญ่ๆนะน่าจะมีไข่นะ
อ๋อมีจริง
เออมีไข่เต็มท้องเลย กระสูบ ไข่โอ้โห
มันขอพอดีเลยเนาะ สวย สวยเหมือนคนหัวใช่ค่ะ
วันนี้แม่บ้านก็มานำ
มาแล้วจ้าสวัสดีค่ะ
อันนี้น้องสาวครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรารีบกินข้าวแล้วก็จะไป โรงพยาบาล
มาแล้วมาแล้ว
เขาว่าก้างมันหลาย เราก็ต้องกินระวังครับ
กินหมดเนี่ยนะ
อื้อหือไข่
แซ่บมันสดเนาะ
ไข่ไหม เขาห้ามผมกินไข่ปลานะ หมอห้ามกินไข่ปลาแต่ว่าผมจะชิมสักหน่อยนึง
อร่อย
มันยังไม่เต็มรังหนีได้เนี่ยเนาะ
มาเด้อครับ ขอได้
จ้ามาเด้อ
ขออนุญาตกินข้าวเด้อบัดนี้
แซ่บๆน้ำกันค่ะ
เอาคลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ